ครับก็ทางนี้ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางทีมงานของ ช่อง 3ที่ให้โอกาสกับโรงเรียนอนุบาลตรัง ในภาคส่วนของกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ การจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนนะครับก็ขอนำเรียนว่าในภาคตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกิจกรรมที่สืบเนื่องจากหลักสูตร ซึ่งตามหลักสูตรพุทธศักราช 2551 นั้น ซึ่งกำหนดให้มีอยู่ 8 กลุ่มสาระกับ 1 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดังนั้นในกิจกรรมหนึ่งก็คือในกลุ่มสาระหนึ่งก็คือกลุ่มงานอาชีพและเทคโนโลยี ซึ่งในกลุ่มนี้ประกอบไปด้วย หลายๆ กิจกรรม แต่กิจกรรมหนึ่งที่ทางโรงเรียนจะต้องกำหนดไว้ให้มันเป็นในรูปของหลักสูตร ก็คือการเป็นงานประดิษฐ์ ซึ่งในงานประดิษฐ์นี้อาจจะ ประกอบไปด้วยสาระอีกมากมายก่ายกอง แต่ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการประดิษฐ์ ของเล่นของใช้ หรือเอามาใช้ประโยชน์เพื่อการตกแต่ง เพราะนั้นก็กิจกรรมตรงนี้ก็ชื่อว่ากิจกรรม เป็นการประดิษฐ์เศษวัสดุ เหลือใช้เพื่อใช้ในการใช้เป็นของเล่น หรือของตกแต่งหรือใช้เป็นส่วนประกอบในการตกแต่งห้องหรือบ้านหรือห้องเรียนนะครับ ดังนั้นในภาคส่วนตรงนี้ นักเรียนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มหนึ่งที่รับความรู้และประสบการณ์มาบูรณาการ เพื่อที่จะทำเป็นของที่จะมาใช้เพื่อประโยชน์ตรงนี้ให้เกิดขึ้น ข้อคิดว่าซึ่งเป็นแนวคิดที่ดีที่เขาได้นำความรู้และประสบการณ์มาผนวกกับ ทั้งความรู้ที่เขาได้รับจากครู ได้รับจากชุมชน หรือที่สำคัญยิ่งก็คือเป็นการให้การร่วมมือของผู้ปกครองทำให้เด็กกลุ่มนี้ได้คิดสิ่งนี้ เป็นสิ่งประดิษฐ์สิ่งนี้ให้เกิดขึ้นนะครับครับ
คิดว่าในอนาคตนี้เราจะขยายผลหรือว่าต่อยอดยังไงบ้างครับ
ข้อแน่นอนครับคือในเรื่องของกระบวนการเรียนการสอน คือเป็นภาระของโรงเรียนที่จะต้องให้การสนับสนุนส่งเสริม แล้วก็ ช่วยเหลือให้เด็กเหล่านี้ได้ รู้จักและพบกับชีวิตจริงของเขา ถ้าเขามีความรู้ความสามารถในเชิงของ การคิดค้น ก็ทางโรงเรียนเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้เขาได้พบกับชีวิตจริงของเขา ซึ่งเป็นทักษะตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าทักษะชีวิตนะครับ ครับ โอเคไหม รอแล้วไหมอ่ะ